พี่หนุ่มมาอีกคันหนึ่งแล้วนี่รถครอบครัวตัวรุ่นหายากเลิกผลิตไปแล้วนะฮะแต่ว่าที่เราหาได้คันนี้นะฮะภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ MU-X 2.5 VGS ปี 2015 นะครับสีฟ้าตัวนี้โอ้โหป้ายแดงเพิ่มตังค์อยู่แล้วแน่นอนนะครับเป็นตัว 2.5 นะแต่ว่าได้มาเป็น VGS เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ท็อปสุดด้วย DVD Navigator นะครับ Max TE 37 ยาง Bridgestone ขอบ 17 นะครับมีการเปลี่ยนไฟท้ายเป็น MU-X ของแต่งแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเลยสับคันนี้เกียร์ออโต้จอกลางมีจอ DVD มีพวงมาลัย multi ระบบเบรก ABS แอร์แบ็กครบหมดเลยและก็ Traction Control ด้วยตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าราคามันยังสูงอยู่ไม่จริงเลยนะฮะตัวปี 15 เกียร์ออโต้ 2.5 DVD Navigator VGS คันนี้ราคาเพียงแค่ 599,000 บาทและคันนี้คุยกับเจ้านายแล้วเป็นที่เรียบร้อยจอง100เดียวนะฮะฟรีประกันภัยสนใจเอาแบบนี้